ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับสำหรับว่าที่นักร้องค่ายโตเกียวมิวสิกคนใหม่ที่คนนี้นะครับหลายคนก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นก็คือคุณกายนั่นเอง โดยทางด้านคุณกายก็เป็นนักร้องรถแห่ประจำทีมงานซองดูฮีซึ่งล่าสุดในงานคอนเสิร์ตโตเกียวลัมซิ่งทางด้านคุณกายก็โชว์ผลงานได้ดีนะครับจนมาเข้าตาบอสบิ๊กเลยทำให้บอสบิ๊กเนี่ยอยากจะได้มาอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกซึ่งงานนี้ทางด้านบอสซองดูฮีซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับบอสบิ๊กในโปรเจกต์รถแห่ก็ได้มอบโอกาสนี้ให้กับน้องกาย ซึ่งก็เป็นนักร้องในค่ายของบอสซองดูฮีให้น้องกายเนี่ยมาอยู่กับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับทุกคนงานนี้ก็ทำให้บอสบิ๊กแล้วก็ เอฟ ซี ของค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยแฮปปี้กันเป็นแถววันนี้ครับแอดมินก็ตัดบางช่วงบางตอนที่ทางด้านบอสซองดูฮีกับบอสบิ๊กได้พูดถึงน้องกายเอาไว้ด้วยนะครับ
เอาไปเจ็ดล้านเลยรถแห่รถตู้นักดนตรีคนขับรถเอาไปทั้งบริษัทซองดูฮีเจ็ดล้านพอ
อันนี้ แรกส่วนใน เอฟ ซี เข้าใจว่า ศิลปินมากเนาะบริบริบาลบริบาลแบบทะเลาะกันเด้อ อืม
ไม่ได้มาแบบทะเลาะกันคืออย่างนี้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าการที่เขาจะคัดใครคนหนึ่งน่ะเข้าเข้าโตเกียวมิวสิกมันยากมากนะต้องออดิชั่นใช่ไหม
อืม
แต่ของผมเนี่ยผมมีนักร้องที่ดีเป็นนักร้องตัวเอกเลยนะไม่มีใครยกนักร้องตัวเอกให้หรอกมีกูเนี่ยแหละในประเทศนี้ มันเป็นตัวตั้งตัวตีของรถแห่ซองดูฮีเลยเพราะว่ามันเล่นวาไรตี้แบบโอ้โหร้องเพลงก็ดี
อืม
แต่ทีเนี้ยบิ๊กอยากได้อ่ะเป็นบิ๊กอยากได้เราก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วรถแห่ซองดูฮีกับโตเกียวใช่ไหมล่ะ
มันก็ไปต้องการคือเก่าล่ะ
แม้กับไปน้ำกันบันนี้กูกับประหยัดไงบันนี้ปกติกูต้องจ่ายค่าตัวมันอ่ะกูประหยัดแล้วอ่ะไม่อยู่ตรง
เดี๋ยว เดี๋ยว กูคิดผิดแล้วบัดเนี่ย
เออ ฮะ
กูคิด
อ่านี่ไงนี่การตลาดกูดีไหมล่ะนี่กูประหยัดแล้วเออ
เดี๋ยว ที่ไหนกูโง่เองนี่หว่าไม่ได้ฉลาด ตอนแรกคิดตัวเองฉลาดเนาะเอาไปว่าเออตัวเองโง่
นี่ไงการทำธุรกิจมันก็ต้องมีแบบแผนไอ้หนู เออทีเนี้ยปกติกูเคยจ่ายมันสองพันห้าอย่างเงี้ยตอนนี้มันไปอยู่โตเกียวมิวสิกอ่ามึงมาร้องรถกูร้องฟรีเลยทีเนี้ยกูก็ประหยัดไปสองพันห้า
อ๋อ
หยอกหยอกหยอก
อะไรพี่น้อง
น้อง น้องอ่ะอยากอยากมีอะนะอยากลองสิ่งใหม่ๆพี่ก็เลยบอกว่าตัวพตรงยานไอเครียดดอกเพราะว่าพวกเนี้ยไอเด็กพวกเนี้ยที่มันไม่กล้าไปไหนเนี่ยเพราะว่ามันเกรงใจพี่ ถึงไม่มีสัญญาก็จริงนะแต่เกรงใจเกรงใจอย่างหนึ่งคือ
ฉัน ฉันน่ะบอกว่า ฉันน่ะบอกว่าฉันยังไงก็ได้แต่ว่าสำหรับคนอื่นน่ะ ฉันน่ะต้องคัดแล้วคัดอีกการที่เขาจะบอกอยู่ว่าหนึ่งเนาะ
อืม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 
ฉันเนี่ยคัดคนคัดคนมากๆเลยในการเขามาอยู่ไม่ได้คัดเรื่องเสียงดอกคัดเรื่องการทำงานถูกชะตาดีมาการ
ครับ อืม
อยู่งานการนั่น
อืม
คือข่อยนี่ เสียงว่าบันไดแต่ว่าขันทำงานสบายใจเนี่ยข่อยโอเคบันนี้เพราะว่า
อ่า
มีโอกาสเดี๋ยวคือนั่งอะไรเดือนนั่งกับเป็นส่งแบบว่าเออ เหมือนอยากจะแบบคืออย่างงานเหมือนคืนนี่นะก็ว่าผม
เบิ้งเบิ้งอัน ใครเขียวนะ ใครเป็นตัวเขียวเข้าไปหน่อย
งาน
อ่าเป็นยังต่อต่อต่อ
งานงานหลายๆงานนะเขาบอกว่าผมถ้ายังไงให้ผมขอลองแจมนั่นนี่นู่นอย่างสีนา
อืมอือฮึ
เอ๊ะ น้องเหมือนน้องอยากจะร้องเพลงสีนาก็เลยก็เลยว่าเอ้าขันขันน้องรักนั่งอยากแบบว่าอยาก มาลองเมื่อคืนนี่ข่อยก็เลยว่าขาสั่นมามาลองสักเพลงหนึ่งมาลองใส่แน่พอดีนักร้องเขากลับเมื่อคืนนี้นักร้องไม่พอเนาะก็เลยนางร้อง
อืม ครับอือฮึ
มันพอลงมาที่ไปเดียวปุ๊บก็แล้วว่าก็เลยพอคุยไปคุยมา แล้วว่าขันอยากมาอยู่นี่เด้อไปคุยน้ำมันอันพี่ซ่องเด้อแล้วก็ถามเพิ่น
โอบอโอบอว่าบิ๊กทักมาหาไอ้ายนะบิ๊กทักมาหาไอ้ายว่าอ่ากายกายเนี่ยเป็นนักร้องประจำรถแห่เจ้าใช่ไหมพี่ก็ตอบว่าใช่ถูกต้องใช่ไหม
อืม
แล้วพี่ก็แคปพี่ก็แคปตัวเนี้ยไปให้ไอ้กายดูว่า อ่าถามตัวอยากไปอยู่กับผู้ใหญ่บ้านบัวแล้วมันก็ตอบพี่มาว่าอุ้ยอ้าย ผมสิถิ่มอ้ายไปได้ยังไงครับพี่ก็เลยบอกว่าอ่าเอาสีเด้อ ผมก็เลยพี่ก็เลยบอกมันว่าคนเราเนี่ยนะ คนเท่าเนี่ยมันย่อมหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองอันไหนที่มันเจริญกว่าอันไหนที่มันดีกว่าแล้วไปได้
อืม
เขาก็ต้องไปอยู่กับสิ่งที่มันใหม่ๆสิ่งที่มีคน support อยู่กับไอ้ไอ้บนนี้มีบ้านฮักเด้ไอ้มีแต่บ้านสร้าง แต่เมื่อโอกาสตรงมาถึงเนี่ยตัวต้องรีบไขว่คว้าไว้อยู่กับคนที่เขามีคุณภาพอยู่กับคนที่เขามีพ่อพ่อแม่แม่คอยสนับสนุนของไอ้บ่มีเด้แฟนคลับซอนลูกหิงอีหยังมีแต่ขอในห้าร้อยสองร้อยบ่มีพวงมาลัยให้เด้
คือ ถึงมาอยู่กับโตเกียวก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าไปทำงานกับพี่ซองมาเดิมกับไปคือเกาเพราะว่าเพราะว่านั่งอยู่ปุ๊บนั่งอยู่อันโตเกียวนั่งสี่สองมันก็ไปสู่มือเนาะ
ไปคือเก่า ใช่ใช่ก็คือนางไม่ถ้านางไม่มีงานทางโตเกียวนางก็จะมาอยู่ซ่องดูฮี
อืม ใช มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนว่ามันเป็นเหมือน
เพราะว่ารถแห่ซองดูฮี
partner ไปแล้วอะไรเงี้ยอืม
ใช่เพราะว่าคือรถแห่ซองดูฮีก็รับใช้ ใต้ฝ่าพายุลูกระบาดของเอ่อ <laughs> เออแล้วร้านกาแฟเป็นไงเปิดร้านกาแฟ
ดีมากลูกค้าเยอะมาก
เหรอ อืม
ก็
ดีแล้วเนี่ย
มัน
ถ้าถ้าถ้าจะซื้อรถแห่เลยก็นะประมาณเจ็ดล้านแหละพร้อมคณะทีมงานหมดเลย
เดี๋ยวไปยืมไปยืมเงิน เอฟ ซี ก่อนแป๊บนึงไปรวบรวมกับ เอฟ ซี ก่อน
โอ้ยไม่ยากหรอกเปิดบริจาคเลยพวกเนี้ยสมทบทุนซื้อรถแห่มึงซื้ออะไรมึงมึงซื้อได้เลยแหละวันเนี้ยแต่บอสบิ๊กเขาไม่ซื้อไงทุกคนเพราะว่าเขาเขาหัวเขาธุรกิจดีมากบอสบิ๊กเนี่ย
ไม่หรอกเราก็
นี่ไงเขาถึง
อะไรนะ
เขาถึงรวยไง
อะไรนะ
เขาถึงรวยไงบอสบิ๊กเขาถึงรวยแล้วดูสภาพผมสิผม มีรถแห่ก็จริงแต่ผมจนจน
เขาว่ามือนี่ซ่องบุดูนี่คือเอาดีแท้ตั้งแต่ติดตามมากเลยเอาดีกับมูเขาว่า
ป้ามีจักหาลอยอยู่บ่ไปแปลเลขบัญชีให้นั่นเร็ว
บอสบิ๊กคารอดูอยู่ตลาดเพลินวังตาผินรอครับสี่อ่าสี่ทุ่มเด้อเดี๋ยวผมแต่งหน้าผมออกไป
แต่บอกเลยนะบอกบอกบอสบิ๊กเลยนะว่าน้องกายเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากๆแล้วเขาจะขับปกติวันเนี้ยพี่ให้พี่ให้เอารถตู้ไปปกติเขาไม่มีหน้าที่อะไรนะ แต่เขาว่างเขาก็เลยบอกว่าบอกบอกพี่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเอาเอารถตู้ไปหับนักดนตรีด้วยครับแต่เดี๋ยวพี่ต้องจ่ายมันต่างหากแล้ววันเนี้ยเพราะมันขับรถตู้ไปให้นักดนตรี
นางน่ารักแหละนาง ที่สำคัญนะนางเป็น <clears throat> นางเป็นผู้ชายที่น่าฮักแล้วก็รู้สึกว่า บอกง่ายแล้วกับ บรวมันถือชะตาอยู่อ่ะมันบ่ได้บ่ได้มองเรื่องเสียงปานใด
รู้ไหมรู้รู้ไหมว่ารู้ไหมว่ากายแก้วหน้าเหมือนใคร
ก็แอบรู้
นักร้องเขมรที่นักร้องเขมรที่ดังๆตอนเนี้ยโจชนำเรียมอ่ะ
หรอ
เอาไปเปิดดูสิ
อืม ฉันอ่ะบริคิดอย่างที่ว่าเออขณะมาอยู่โตเกียวแล้วสีนั่นกับสีเสริมทับมูได้เนาะเพราะว่า แต่ละคนเอกลักษณ์ไปผู้ร่ำกับร่ำได้แล้วนั่งนั่งเนี่ยไม่ได้ตีไหม
ผม นี่พี่ พี่โคตรดีใจเลยนะว่าเฮ้ยมึงอยู่ช่องดูฮี่เนี่ยคนกดไลค์มึงประมาณแค่เต็มที่ก็ประมาณสามร้อยแต่วันเนี้ยพอมันให้พอบอกว่าพี่มอบให้กับโตเกียวลำซิ่งแม่งคนกดไลค์เกือบพันหนึ่งนะคนคอมเมนต์บักหลายนะ
อืม
เออต้องยอมรับเลยเนี่ยพลังโตเกียวลำซิ่งเนี่ยมันทำให้คนคนหนึ่งบางทีเขามีความสามารถแต่เขากำลังขาดกำลังใจกำลังขาดคนทรง
น้องก็
ไอ้นะมีอืม
เพิ่นกับว่าว่าเพิ่นชักบาน ขันมาอยู่นี่แล้วกับกับสิมีเอฟซีมีอย่างมันก็จะเป็นคนละแบบเด้อก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะมาอยู่มาอยู่วงที่มันมีโซเชียลดราม่าก็ต้องเข้ามาแรกก็จะต้องมีคำบอกคำนั้นว่านี่ต้องอดทนใช่ไหมขันสิมาเขามาอยู่
แม น แมน ไอ้กับ ไอ้ก็บอกไอ้ก็บอกน้องไปในแชทอยู่ว่าเนี่ยโตไปเนี่ยตัวต้องเฮ็ดโตใหม่เด้บ่สิสิมาเฮ็ดโตคือยังอยู่กับซ่องดูฮี่บ่ได้เด้เพราะว่าซ่องดูฮี่บ่ได้มีแฟนคลับคอยตามไปให้มาไล่คอยตามไปให้กำลังใจ
เออ อืม
เฮาไปเล่นเพื่อไปสแต็กเราแล้วก็กลับนี่คือซองดูฮี่มิวสิก
อืม
แต่อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าอันโตเกียวเนี่ยเขาจะมีฐานแฟนคลับนะกายต้องทำตัวแบบให้น่ารักมากที่สุดอันไหนอ่อนโยนได้ก็อ่อนโยนอันไหนเลียได้ก็ต้องเลียไปลูกเอ้ยนะเพราะว่าพ่อรออยู่
พ่อก็รอกินกับมึงอยู่แต่ <laughs> วันไหนมึงดังแล้วมึงอย่าลืมพ่อนะเต
เออ อ่ามึงดังแล้วมึงอย่าลืมพ่อนะลูกนะอืม มันก็เลยอ่ะครับครับครับพ่อจันก็ต้องเดี๋ยวให้ฝากบิ๊กช่วยขัดเกลาน้องนิดนึงจะได้อยู่กับ เอฟ ซี โตเกียวไปได้นานๆ
อืมก็
เนาะ
น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้ขัดเกลาอะไรเยอะพื้นฐานก็มาดีแล้วแหละบอสเขาก็สอนมาดีคุณภาพเขาก็
ครับ
หนึ่งหนึ่งคุณไอเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพเขามาแล้วความสามารถเขามีมาแล้วแค่มาขัดเกลาให้เป็นโตเกียวมากขึ้นแล้วก็เข้ากับ
อ่าฮะ
เอฟ ซี เรามากขึ้นเพราะ เอฟ ซี เราก็จะเป็นไม่เหมือนใคร
ใช่
เอฟ ซี โตเกียวที่บุคคลคือบางคือเมืองเขาบันไดอืม
แมนครับผมเคยสัมผัสมาแล้ว
อืม
อ่าแต่ก็ตอนนี้เอาให้ได้แค่นักร้องคนนี้คนเดียวนะถ้าจะเอาไปหมดก็กูจะไม่มีอะไรเล่นนะครับ
เอาไปบอกก็ร้องคนเดียวไง
ขอขอสักอัน เหรอ
อืม
ถ้าจะเอารถแห่ก็พร้อมสองดวงฮีพร้อมปล่อยให้
เออเอาแล้วร้องนี่แหละถ้ารถแห่ไปเดี๋ยวก็หาว่าเรา ยึดทรัพย์ยึดอะไรอีก
ไม่ต้องไปยึดทรัพย์หรอกยึดเลยกูพร้อมตอนเนี้ย <laughs> ว่ากูจะไปเฮ็ดธุรกิจอื่นแล้ว
คิดดีค่ะบอสฮี คิดดีค่ะบอสฮีเดี๋ยวชีวิตบอสฮีจะมีแต่ดัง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  รวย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 มองผ่านไปข้างหน้าค่ะ
อืม แม่ใช่หรือเปล่าคอมเมนต์นี้อาจจะเคยด่าบอสเฮียก็ได้นะ
ก็
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ก็
เออ
พอบอสฮีทำความดีตอนนี้บอสฮีก็จะได้พลังได้ได้ใจจาก เอฟ ซี โตเกียวไปไง
ขอบคุณครับอันนี้ซองดูฮีต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมากเลยนะแรกๆเนี่ยต้อง
หลังจากที่สสบอสสสซองดูฮีตก ตกคะแนนจากพื้นที่เขตรับผิดชอบมาหลายปีแล้วอาจจะได้ใจจากประชาชนกลับมารอบนี้ก็ได้
ใช่ ใช่อาจจะได้ใจกับประชาชนตอนแรกก็ฝ่าฟันกันอยู่ว่าเออเราจะไปได้ไหมเนาะเพราะว่าเราก็เราข่าวมันเสียเยอะไงเออแล้วแล้วบอสบิ๊กก็ให้โอกาสบอสซองก็เออมีโอกาสเกิดใหม่อีกรอบนึงเว้ย อืม ดีดีดี
ก็ ก็ไม่ได้มองข่อยบ่ได้มองเรื่องคือคือข่อยบ่ได้มองเรื่องเขาส่วนส่วนตัวกับเจ้าข่อยเนาะคือข่อยมองเรื่องว่าเขาจากกันแต่ไหนแต่ไรมันบอ แต่ว่าเรื่องส่วนตัวก็ไม่ได้มองตั้งแต่พูดวันแรกตั้งแต่ตั้งแต่มีดราม่าวันแรกเลยที่ว่าเอารถเจ้ามาใช้งานอ่ะ
นี่แหละ
เออเขาเขาก็บอกว่าคือเรื่องส่วนตัวกับบ่ได้ยุ่งการยุ่งเรื่องส่วนตัว
อืม ใช่แต่ตอนนี้ก็คืออ่ะฮะ
การยุ่งเรื่องส่วนตัวก็คือคงร่วมงานกับกับใครไม่ได้ในประเทศนี้อืม
ไอ้ลูกชายที่ว่าดาเกิดมาบ่สนใจละลูกชายที่ว่าดาเกิดมาบ่เอาไปตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ที่ไปก็ที่มาให้ที่บ้านเขาซาไปทั่ว ละเมิดวางโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยเป็นวันวันละโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยจนรำคาญละกี่รถนอกบ้านแฟนแฟนหอดโรงเรียนเห็นที่สาวกระโปรงเย็นละมือ มันสะใจแล้วแม่สอนแม่ว่าที่ว่าดาบ่ให้ใส่แม่สอนแม่ดาลำคาญละพ่อใส่
โอ้ยเอาเทวดาใดวัดสุดท้ายบ่วิทย์แน่
เสียงแม่ก็เสียงไงแต่เนาะ
บ่วิทย์แน่ โอ้ยลูกไส้เทวดาเอ้ย
ผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะ